ยืมมารีวิวนะครับสำหรับ ราคาแล้วก็ลิงก์ดูใต้คลิปที่ description และ pin comment ตัวนี้เป็นมีดพับจากแบรนด์นะครับ Land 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 นะครับรุ่น 911B เขาบอกเป็นใบสเตนเลสนะครับความยาวใบมีด 90 มม ก็คือ 9 เซนนะครับความหนา 3 มม แล้วก็ด้ามเป็น G10 ด้วย ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมาจากผู้ชมนะครับคุณแอชซื้อมาใช้เขาบอกว่าเป็นมีดราคาประหยัดแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจาก Strider อีกแล้ว ก็คือลอกการบ้าน Strider นั่นแหละนะครับราคากี่บาทซื้อที่ไหน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วกัน ดูรีวิวนี้อยากจะซื้อกันก็ไปซื้อกันเองนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้แบรนด์นี้อยู่นะมาดูกัน หนักอยู่นะเนี่ยเล่มนี้ 168 กรัมโหหนักมากนะครับ เป็นมีดพับไซส์กลางค่อนไปทางใหญ่แล้วนะครับ เมื่อ เราลองวัดความยาวตอนพับเก็บอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะครับ 12 เซนกว่า แล้วก็มีดกางได้ 2 วิธีคือดัน stud ตรงนี้นะครับ ซ้ายและขวามีติดมาทั้งคู่ ดึง flipper tab ด้านหลัง ซึ่งยาวมาก flipper tab แล้วก็ดึงง่ายด้วย แต่ผมเกลียด flipper tab แบบนี้มัน เกะกะนะครับ 8.25 นิ้วหรือ8เศษ1ส่วน4นิ้วนะ ความยาวคือ 21 เซน ยาวเลยนะ 8 นิ้วกว่า ใบอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ 3.6 นิ้วที่ 9 เซนนะครับ เขาบอก 90 มม ก็ 9 เซนนั่นแหละนะ น้ำหนัก 168 กรัม 170 กรัม หนักเลยนะครับ ใบเป็น drop point หรือว่า spear นะครับ ซึ่งด้านหลังไม่มี jimping ล้นๆเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็ปลายก็กดต่ำลงนะครับ เล็กน้อย มี ด้านบนซึ่งลดความหนานะครับลง ถ้าลองวัดความหนาคร่าวๆดูแล้วกันส่วนโคนตรงนี้ หนาถึง 3.3 มิลนะครับ ถ้าตรงกลางก็บางลงหน่อยหรือ 3.3 นะครับ 3.3 แล้วก็ตรงปลายก็ 2.8 นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดพับที่หนาแล้วนะ กับลักษณะนี้นะครับ ใบเนี่ยเป็น sabre grind นะครับ ซึ่งออกแบบมาเป็น sabre grind ที่มีแนวของ saber line เฉียงขึ้นข้างบนนะครับ ไม่ได้ออกตรงๆแบบนี้นะครับ เหมือนมีดหลายๆ รุ่นที่เราคุ้นตา แล้วก็ Land เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ผลิตจีนนะครับ โรงงานจีน แบรนด์จีนด้วย LAND Land Knife GB911 อีกแล้วนะครับ มี finger choil ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้กว้างมาก ตรงนี้เป็นส่วนที่ไม่คมนะ ตรงนี้นะ แต่ว่าแหลมนะ ตรงนี้ระวังนะ บาดมือได้เหมือนกันนะ ต้องระวังนะครับนี่ แหลมเลยนะครับ ไม่เก็บอะไรมาเลย ใช้งานต้องไปตะไบออกหน่อยนะครับ นี่ก็คม นี่ก็คม คมเลยนะ ระวัง นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่คม ไม่รู้ออกแบบมาทำไมนะครับ เพื่อความเท่มั้ง ผิวเป็นซาตินนะครับ ขัดเงามา แล้วก็มีการเคลือบน้ำยากันสนิมมาแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนวัสดุใบเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาทำจาก stainless steel หรือว่าเหล็กอะไรนะครับ แต่ให้เดาน่าจะเป็น 440C ไม่ก็ 14C Sandvik นะครับ ไม่ก็ 420SC หรือว่า D2 หรืออะไรไม่รู้นะครับนะก็บอกไม่ได้ว่าเป็น stainless steel ทนสนิมแค่ไหนอะไร แต่ว่าคมเนี่ย ถ้าลองสัมผัสคมดูนะครับ คมเลย คมเลยแล้วคมดีด้วยนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยนะว่าเป็นมีดมันแบบคมล้มไหมวะอะไรอย่างเงี้ย คมแค่ไหนวะ คมครับ คมเลยครับ คมเลย คมเลยแหละ ปลายก็คมเนี่ย เกาะเล็บเลยนะเห็นไหมนะครับ แต่ว่าvery tip เนี่ยไม่คมไม่คมเท่าไหร่นะครับ ตรงเนี้ยคมแล้วนะก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนใบติดตั้ง stud มา 2 ฝั่ง เปิดได้ทั้งคนถนัดขวา แล้วก็ซ้ายนะครับ ด้ามเป็น G10 หนาเลย แปะบน stainless steel liner ซึ่งไม่เก็บคมมานะ อันนี้ก็คม ต้องระวังนิดนึงนะครับ เป็นแบบ Open Back มี Spacer Stand Off 4 ตัวเลยนะครับ เช็ดล้างทำความสะอาดสะดวกโครงสร้างแข็งแรง ด้านในไม่เจาะลดน้ำหนักมาเลยนะครับ มาเต็มๆเลยก็แข็งแรงแน่นอนแหละนะครับ ส่วนระบบล็อกเป็น liner lock ด้านใน ยันขวางใต้โคนแบบนี้ มี lock stick นิดๆนะครับ เออกึดๆหน่อย ฮาร์ดแวร์เป็นสีเงินเป็นแฟลตนะครับ แล้วผิวเป็น G10 ซึ่งกันลื่นนะครับ ไม่มีรู lanyard อะไรมา ส่วนคลิปติดตั้งมาแบบ Tip Up Carry นะครับ ด้านเดียว ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ย้ายไม่ได้แล้วนะครับ ติดมาด้านเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะจำกัดสำหรับคนที่ถนัดซ้ายอาจจะพกไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เป็นคลิปสแตนเลสแลนแบบนี้นะครับ ท้ายก็จะเหลี่ยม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 หมดเลย เปิดดีสุดคือดึง flipper tab ตรงนี้กางออกจุดหมุนเป็น washer นะครับ เป็นแหวนรอง ไม่รู้เป็นไนลอนหรือเป็นบรอนซ์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ball bearing แน่ ๆ นะครับ ดัน ใบใหญ่หนักหนานะครับ กางก็เร็วดีนะครับ flipper tab ยืดมากเลยนะครับ อาจจะเกะกะนิดนึงเวลาพกนะครับ เปิดแบบใช้ stud ก็ได้ เปิดแบบใช้ flipper tab ก็ได้นะครับก็เป็นมีดน่าจะราคาประหยัดที่ดูคล้าย Strider สัสๆเลยนะครับ คล้ายๆ Strider มาก ด้ามเหลี่ยมๆแปลกๆ บอกไม่ถูก ตรงเนี้ยเวลากำแล้วมันยันมือ จับแบบนี้ผมว่าไม่โอเค ไม่ถนัดนะ ถ้าเป็น Strider จริง ๆนะครับ ก็เป็น Strider ด้ามที่ไม่ดีสำหรับผมนะผมว่าไม่ดีนะครับ ตรงนี้ ยันไม่ว่าจะเป็นการจับมันยังไงก็ตาม ก็ยังรู้สึกอยู่ดีนะครับ อันนี้มันก็หน้าไปเนาะส่วนใหญ่เขาจะจับประมาณนี้นะครับ มีดกำอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้ work กับงานละเอียด แต่ว่าด้ามผมว่าเหลี่ยมไปแล้วมุมองศาด้ามไม่ดีนะครับ แต่จับ reverse ดีนะ เออ มีที่วางนิ้วพักนิ้วดีนะครับผม ก็ลองไปดูในลิงก์แล้วกัน ถ้าเกิดดูรีวิวแล้วชอบ รู้สึกว่ามันหล่อดีอะน่าใช้ก็ไปซื้อกันเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็น Strider ก๊อปรุ่นอะไรมาไม่รู้ มี lock stick ด้วยนิดๆ อึดๆนะครับ ถ้ากางเร็วๆล่ะ เออ อึดๆติด แต่เดี๋ยวก็คงหายนะ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ LAND GB911B สีดำนะครับ Black เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.